รายการนางฟ้าเดินดิน รายการที่ตามติดชีวิตสามสาวแสนสวย ประกอบไปด้วย เมย์แป้ง วุ้นเส้น สามสาวเพื่อนซี้นางฟ้าในใจของใครหลาย ๆ คน พวกเธอต้องออกไปทำภารกิจเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ เพื่อมอบเงินหรือของขวัญของรางวัลให้กับมูลนิธิ หรือโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมอีกด้วย สัปดาห์ก่อน พวกเธอไปเป็นนางฟ้าบูติกกันมาแล้ว วันนี้จะไปปฏิบัติภารกิจอะไรที่ไหนไปดูกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนในรายการนางฟ้าเดินดินนะคะ
นางฟ้าเดินดิน
วันนี้เนี่ยเป็นภารกิจที่คุณต้องมาแก้เผ็ดสองคนนี้แล้วนะคะ ดูว่าจะทำได้ดีขนาดไหน นึกออกหรือเปล่าว่าทำอะไร
เห็นมีเตาพิซซ่าอยู่ตรงเนี้ยก็คงจะได้กินพิซซ่าใช่ไหมคะพิซซ่าเจด้วยเหรอ
อืมไม่รู้ ถ้าอยากรู้ว่าต้องทำอะไรไปดูวิทยากันเลยค่ะ
When it's come to musical thing called Dip and go down, dip and stand up for the basic, the one that's mad up, dip, go down, stand up, one pan your man him no hold and cup, so we just dip, go down.
เป็นยังไง
โอ้โห
น่ากินไหมล่ะ
อยากกินแล้วอ่ะ กินเลยได้ปะ
เออ มันไม่ง่ายขนาดนั้นแป้ง วันนี้นะไหนๆพี่ก็นานๆทีจะชนะทีใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องให้สองคนนี้เนี่ยลงมือทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนใช่ป่ะ
ก็เคยทำนะ
เฮ้ยนี่เคยเปิดร้านพิซซ่าแล้วเมย์ล่ะ
ไม่เคยเคยแต่กิน
ต้องลองดูนะคะว่าครั้งนี้เกมจะพลิกหรือเปล่านะคะยังไงตอนนี้ตามคุณเข้ามาในร้านกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปพบกับกูรูในวันนี้ เรามารู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับพิซซ่ากันก่อนดีกว่า พิซซ่าเป็นอาหารอิตาเลียน และเป็นฟาสต์ฟู้ดประเภทหนึ่ง ซึ่งชาวอิตาลีเป็นผู้คิดค้น มีลักษณะเป็นแป้งแผ่นกลมแบน ราดด้วยซอสมะเขือเทศ แล้วทำให้สุกโดยการอบในเตาอบ พอช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง คนอเมริกันก็หัดทำพิซซ่ากินกันบ้าง จนได้สูตรแบบอเมริกัน และแพร่หลายไปทั่วโลก ตอนนี้เราตามสามสาวไปพบกับคุณอาสุทันสมบัติ กูรูเรื่องพิซซ่าของเราในวันนี้กันเลย
และตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับคุณสุทัศน์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านพิซซ่าไพซานโนนั่นเอง สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัส
โอ
ะ
ดีค้รับ
ยพิซซ่าน่าทานมากๆก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าจริงๆร้านเนี้ยวุ้นเคยได้ยินชื่อมานานแล้วสำหรับไพซานโนสาขาแรกอยู่ที่ไหนคะ
ใช่ไหม สุดยอด ครับ ใช่ครับ สาขาแรกอยู่ที่ซอยหลังสวนใกล้ๆกับเยื้องสถานทูตอเมริกา
อ๋อ
อ่าเข้าไปในซอยต้นสนนะนะเปิด
อืม
ค่ะ
มานานมากก็สามสิบกว่าปีแล้ว
อันนั้นขายอาหารอิตาเลียนทุกอย่าง
อาหารอิตาเลียนทุกอย่างถูกต้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นู่นน่ะอาหารที่นู่นจะมีพวกหลากหลายนะฮะเป็นอิตาเลียนซึ่ง
อืม
real อิตาเลียนอยู่แล้ว
ค่ะเยอะมาก
นะมีมีทุกอย่างนะแต่ทีนี้ที่เราแยกมาขายเนี่ยสำหรับ
ค่ะ
take away สำหรับคนรุ่นใหม่ไลฟ์สไตล์นะฮะคนคือพยายามจะให้คนรุ่นใหม่ได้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 นำอาหารเข้าไปกินในบ้านจะได้อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอบอุ่นอ่าใช่ครับ
อืม อ๋อครอบครัวอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอน
อืม
อ่า
นี้เนี่ยนะคะพิซซ่า
ครับ
กินก่อนเลยใช่ไหมคะ
ที่ นี่ตะกะอย่าพึ่งนะคะเราต้องให้ทำก่อนเรามีการวัดแววกันด้วยนะคะ
อ๋อยัง นี่
อ่าฮะ
วัดแววอย่าเพิ่งกินค่ะ
ครับแป้งนี้เป็นแป้งอร่อยมากเลยเพราะแป้งสดเราต้องทำแบบอืม
วันนี้ เราต้องนวดแป้งก่อน
อันนี้สุกหรือยังคะ
ต้องนวดแป้งก่อนใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อันนี้สุกยังคะ
เมื่อกี้ก็กินเข้าไปแล้วแหละถ้ายังไม่สุก
สุกแล้วลูกสุกแล้วฮะ อันนี้เป็น
อ๋อ
Pork sausage นะฮะ
Pork sausage
ค่ะ
อ่า
อาหารวางไม่
ไส้กรอกหมู
ฮะ
ได้เลยนะคะแถวนี้สองคนนี้จกตลอดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวต้องแนะนำก่อนดีกว่านะคะว่าพิซซ่าที่เราทำที่นี่จริงๆแล้วมี
อันนี้คือ
ครับ
กี่ขนาดนะคะ
อ่ามันมีแปดนิ้วนะฮะไซส์แปดนิ้วนะฮะ
ค่ะ อันนี้คือเล็กสุดหรือเปล่าคะ
อ่าอันเราดีมีหน้าเดียวไซส์เดียวเลย
อ๋อมีหน้าเดียว
อ่าหน้าเดียวเลยไซส์เดียวไม่ใช่ลายหน้าแต่ว่าแต่ว่าความใหญ่มันแค่แปดนิ้วอ่าแต่เดียว
ก็คือ มีขนาดเดียวแต่ว่าหลายหน้า
ลายหน้า
มีทั้งหมดกี่หน้าคะ
มีประมาณสี่หน้าฮะ
แล้วหน้าที่ฮิตที่สุด
หน้าที่ตัวคือเราเรียก full moon
ฟูมูล
นะ อ่าซึ่งใส่มีไส้กรอกมีอ่า mushroom มี
เห็ด
green pepper มีแฮมนะฮะมีเบคอน นะแล้วก็ใส่ชีสลงไป
โอเค
ครับอันนี้คืออ่าลูกค้าจะนิยมมากคือคือรับทานแล้วมันคุ้มอ่ะ
ค่ะ อืม
แล้วหน้าที่สองก็เป็นพวกเอ่อ Hawaiian
ค่ะ
นะฮะแฮมกับสับปะรด โดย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 เฉพาะ
ชีสอร่อยมากเลยค่ะ
เอ่อ อร่อยใช่ไหมครับเพราะว่าของแท้นะเป็นอิตาเลียน
อร่อยค่ะ
มอสซาเรลล่า
ส่ง เนี่ยมอสซาเรลล่าแท้เลยกิโลเป็นพันนะ
ค่ะ
อืม
โอเค
อืมเนี่ย
วันนี้การวัดแววของเรานะคะเอาง่ายๆก่อนละกันเห็นหน้าแบบนี้แล้วเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ก็คงจะเดาออกว่ามีอะไรบ้างงั้นจะให้ทั้งแป้งกับเมย์นะคะทำหน้าพิซซ่ากันวันนี้เป็นการวัดแววแล้วดูว่าดูดีๆนะคะว่าใครจะมีแววดีมากกว่ากัน
ครับ
สาวๆจ๋าหยุดชิมกันก่อน แล้วมาฟังกติกาการวัดแววในวันนี้กันดีกว่า คุณอาสุทันกูรูของเราจะให้สองสาวแต่งหน้าพิซซ่า แล้วดูซิว่าใครจะฉายแววมากกว่ากัน ซึ่งตอนนี้เราได้เตรียมซอสมะเขือเทศ เบคอน สับปะรด ไส้กรอก แฮม เห็ด และพริกหวานไว้พร้อมแล้ว ไปลุยกันเถอะ
เอาล่ะมาถึงช่วงวัดแววกันแล้วนะคะตอนนี้จะให้สองคนนี้เนี่ยเขาทำพิซซ่ากันพิซซ่าหน้าฟูมูลนี่แหละแต่ก่อนอื่นต้องทำอะไรก่อนคะ
แต่ผมต้องเอาแป้งนี้มากลึงก่อนนะฮะใส่ในถาดลงไปนะครับ
อ่ะหยิบแป้งค่ะ
ถาด
อ่ะ
โอเค
มีคนละหนึ่งอัน
หนึ่งอันหนูนวดเป็นไหม
อ๋อ โอเคค่ะ แล้วก็กึ่งกึ่งกึ่ง
อ่าอ่ากลึงใส่ถาด
อย่างนี้เหรอ เกิดมาไม่เคยทำเลยอ่ะอ๋อก็เหมือนโรตีอะเนาะ
นวดคลึงเข้าไป
ยากเป็นง่ายกว่านะ
เหรอ
โรตียากกว่า
แล้วใส่ไข่ได้ไหมอ่ะ
ได้ไหม
ใส่ไข่
ได้ไหมครับเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเอาตัวนี้
โอ
คุณอาคะ
้
พี่เมย์อยากใส่ไข่ค่ะ
เหมือนโรตีป่ะคะใส่กล้วยใส่ไข่ช็อกโกแลต
ได้ได้ได้ ได้ ใส่ไข่ได้ใส่ไข่แต่ว่าใส่กล้วยไม่ได้ฮะ
อ๋อต้องทำให้มันแบนอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเสร็จแล้วต้องทำให้มันแบนอย่างนี้นะฮะ
อ่างั้นเอานี้ออกไปก่อนนะ
นี่ค่ะ อันนี้แบนยังคะ
อุ้ยเราชอบแบบบางกรอบ
ได้ได้ บางกรอบก็
เออ
ก็ให้มันแบนมาก
ก็ให้แบนมากๆใช่
อุ๊ยอันนี้ดูดีนะคะดูดี
ครับครับ อืม
เสร็จแล้วบอกนะคะเราจะให้ทำหน้ากัน
ครับ ว่าคนเอาช้อนมาทานเองเลย โอเคเลย
นี่
ๆอ๋อเดี๋ยวรอพี่เมย์
คนนี้เขาเคยเปิดร้านพิซซ่ามาก่อนค่ะ
อืม work แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วค่ะได้ละ
อันนี้ก็จริงๆก็ควรจะเป็นช้อนนะ มันจะแบบ
ดูมือหยิบเลยใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
อันนี้เบคอนนะไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหมกลัวอ้วนใช่ไหม
อยากกินเห็ด
อ๋อ
ไส้กรอก
โอเค
อร่อย
เดี๋ยวจะน้อยใจ <laughs> เห็นไหมคะคุณอามีกำลังใจไหมคะนี่
ใช่ เนี่ยใช่ไหม
กินไปคำเดียวก็ตื่นเต้นกันแล้วค่ะ
ตื่นเต้นเลยใช่ไหมเอามือเลยลูกหยิบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เนี่ยแบบอาชีพเลยอืมนั่นนะ
นี่
กะระยะเอาเองนะโรยเลยใส่หน้าอะไรก็ได้เบคอนแฮมชีสหรือว่าจะไอเป็นพวก
โรยเลยโรยเลย
เห็ดแชมปิญอง green pepper อะไรเงี้ย
อุ้ยอันนี้อ้วนอ่ะ
นะ ครับ
อ้วนๆอร่อย
นั่นคือเราไอ้ material ที่เราใช้เนี่ยใช้ของดีไงของทุกอย่างเป็นของดีหมดของแพงนะไม่ใช่ไม่ใช่เอาแบบ
ถ้าหนูอยากจะใส่หน้าปลาร้าที่ไม่ใช่แองโชวีอย่างเงี้ยค่ะ
แอนชูวี่ใช่ไหม ได้ทำได้ครับ
อืม
ปลาร้าที่ใส่ส้มตำอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับ ครับทำได้แต่ว่าต้องทำให้สุกก่อน
อันนี้ความแตกต่างของสองคนนี้ที่เห็นนะคะตอน
<laughs>
อืม
นี้ก็คือเมย์จะใส่ซอสเยอะหน่อยแป้งจะใส่ซอสน้อยเรายังไม่บอกว่าแบบไหนที่ถูกต้องเดี๋ยวค่อยดูกัน
อืม นะถูกต้อง ใช่ครับ นะฮะ ได้ครับได้
หน้าตาคล้ายๆกันนะคะแต่เมย์จะเริ่มใส่ครบทุกอย่างแล้วนะคะตอนนี้
ครับ
ต้องดู แป้งจะใส่พริกน้อยๆเพราะอะไรใส่พริกน้อย
ยังใส่ไม่เสร็จค่ะ
โอเคเสร็จ
ยังไม่เสร็จจบค่ะ
แล้วชีส
ชีสนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไว้ตรงกลางนะคะสำหรับชีส
ชอบเห็ดนะคะเลยใส่เห็ดเยอะหน่อย
เป็นไงกันบ้างจ๊ะ เร่งมือกันหน่อย แต่งหน้าพิซซ่านะจ๊ะ ไม่ใช่แต่งหน้าตัวเอง ถึงได้ละเมียดละไมขนาดนี้ และพวกหล่อนรู้ไหมพิซซ่าสไตล์อิตาเลียนนะจ๊ะ จะเป็นขนมปังอบ และโรยหน้าด้วยเครื่องปรุงหรือผักต่างๆ หากเป็นพิซซ่าที่มีส่วนประกอบของมะเขือเทศเป็นหลัก เราจะเรียกว่า red pizza ส่วนเครื่องปรุงเนื้อผักอื่นๆ ที่โรยหน้านั้นจะขึ้นอยู่กับภูมิภาค วัฒนธรรม และความชอบส่วนบุคคลจ้า ตอนนี้เรากลับไปดูกันต่อว่าแต่งหน้าพิซซ่ากันถึงไหนแล้วเธอ
นี่ไปทำที่บ้านทานได้เลยแป้งเนี่ยยอด
ขอชื่อ
สั่งที่นี่ดีกว่าค่ะคุณอา
เออสบายสบายใช่ไหมแต่แต่ว่าเตามันต้องใช้ตั้งความร้อนตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบ
สั่งที่นี่ดีกว่าค่ะแป้งก็นิ่ม อืมเจ็ดร้อยห้าสิบป่ะคะ
อ่าเจ็ดร้อยยังไงถ้าสี่ร้อยห้าสิบมันจะไม่กรอบไม่กรอบ
อ่า อ๋อเราเอาอย่างนี้
ครับไม่เหมือน อาหารอย่างอื่นเพราะแป้งพวกนี้มันต้องได้รับ
ค่ะ คุณอาดูวิธีการของพวกเขานะคะในการใส่ชีสอย่าง
ครับ ครับ
มอสซาเรลล่าชีส
นั้นอย่างนี้
ถูกต้องครับ
แป้งจะเยอะหน่อย
อือฮึ
น่ากินแล้วอ่ะตอนนี้ขนาดยังไม่อบยังดูดีเลยนะคะ
ใช่ครับ
ว่างๆก็กินซะหน่อยแล้วกัน
ครับ
มันต้องเยอะ ฟูฟูเงี้ยอ้วนๆเงี้ย ใช่ ใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ครับ
เสร็จเราก็ชิมได้
ตอนนี้นะคะ เอาของเมย์กับแป้งนะคะมา
อือฮึ
วางใกล้ๆกัน
ครับ
ให้คุณแพคุณสุทันนะคะตัดสินเลยค่ะว่าใครจะดูมีแววและดูดีมากกว่ากัน
อ่า อ๋อ
ดูจากลีลาด้วยนะคะ
ดูลีลาจริงๆน้องเขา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 ก็ลีลาเขาโอเคนะแต่สำหรับซอสมะเขือเทศอาจจะเยอะไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรคือความชอบของคนไม่เหมือนกันทำไมเหตุผลก็คือว่าถ้ามันเยอะไปเนี่ยมันจะทำให้แฉะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อเหรอ
พอแฉะแล้วแป้งมันจะมันจะมันจะไม่ไม่กรอบนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้สำหรับซอสพอดี
ค่ะ
นะครับแต่ความสวยงามมันมันไม่สวยงามเพราะว่ามันยังไงคือเวลาใส่พวกนี้ให้มันหน้า
ค่ะ
full moon เนี่ยมันให้มันให้มัน full moon เหมือนดวงจันทร์อ่ะพระจันทร์อ่ะนะแต่จริงๆอันนี้โอเคสมบูรณ์แบบแล้ว
ค่ะ
ครับอันนี้เอาไปขายได้เลย
อ่าเมวัดแววช่วงนี้คะแนนนำไปก่อน
อ่าขายได้เลยขายได้เลยเออสามแต่ไม่เป็นไรบางคนก็ชอบซอสเยอะแล้วแต่ความความนะแต่ทีนี้ถ้าเราใส่น้อยมันก็ประหยัดก็
ค่ะ
save ไปสำหรับไปค้าขายใช่ไหมแต่เราใส่เยอะก็ขาดทุน
โอเค
แค่นั้นเอง cost มันสูง
อ๋อ
แค่นั้นเองใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้เราจะประหยัดยังไงโดยวิธีการทำกินกับทำขายไม่เหมือนกัน
อืม
ถูกป่ะถ้าเราทำขายอะไรมันที่มัน
ค่ะ
save ได้
อร่อยไหมคะ
มันก็ได้กำไร
อร่อยค่ะ
อ่าถูกไหมอ่าอ่า
ตอนนี้วัดแววผ่านไปแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันดีกว่านะคะ
อืมแป้งมันจะนุ่มมากนุ่มมาก
คุณอาเนี่ยเขาจะสอนทุกขั้นตอนในการทำพิซซ่าเลยนะคะใครจะชนะต้องติดตามนางฟ้าเดินดิน
ครับ ครับ ครับ
โอ้ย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 หิวเลยเนี่ย เห็นพิซซ่าร่อนไปร่อนมาร่อนไปร่อนมาผ่านหน้าจอแบบเนี้ยขอตะโกนดังๆว่าหิวมาก และดูสินางฟ้าเดินดินของเราเอะอะก็หยิบเอะอะก็ฉกเข้าปากท่าทางกว่าจะจบรายการคงอิ่มหมีพีมันกันน่าดูพอวัดแววก็เห็นว่าทำได้ค่อนข้างดีทั้งคู่แต่สุดท้ายก็ต้องมีคนที่แววดีกว่า ผลการวัดแววช่วงแรกในวันนี้สาวเมย์ได้รับการยืนยันจากอาสุทันว่ามีแววมีแววเราคงต้องติดตามกันต่อไปว่าสาวเมย์จะชนะแบบใสๆในวันนี้หรือสาวแป้งจะพลิกกลับมาชนะแบบน่าใจหายอะไรก็เกิดขึ้นได้ในรายการนางฟ้าเดินดินสักครู่เดียวเท่านั้นจ้า